สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล ผีโดนปัดตามคาดข้อเสนอแรกทาบโอนาน่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกปฏิเสธข้อเสนอฉบับแรกที่ยื่นซื้ออังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูอินเตอร์มิลานตามคาด สปอร์ตอิตาเลียนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ประสบความสำเร็จในการยื่นซื้อข้อเสนอฉบับแรกให้กับอินเตอร์มิลานพิจารณาสำหรับการคว้าตัวโอนาน่าผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ รายงานข่าวระบุว่าหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้เวลาตลอดสัปดาห์ในการเจรจากับอินเตอร์เรื่องโอนาน่าแต่ข้อเสนอฉบับแรกก็ยังเป็นตัวเลขที่ไม่ใกล้เคียงกับที่อินเตอร์ตั้งราคาเอาไว้ ข้อเสนอ 40 ล้านยูโรบวกกับเสริมอีก 5 ล้านยูโรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกตีกลับ เพราะอินเตอร์มิลานตั้งค่าตัวโอนาน่าไว้ถึง 60 ล้านยูโร สามารถแยกจ่ายเป็น 2 ก้อนได้รอบแรกคือ 50 ล้านยูโร และส่วนเสริมอีก 10 ล้านยูโร ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเผชิญความกดดันมากขึ้นในการควานหาผู้รักษาประตูมือหนึ่ง เพราะตอนนี้ได้คู่แข่งอย่างอัลนาเซอร์สโมสรดังแห่งลีกซาอุดิอาระเบียในการแย่งชิงตัว ขณะที่เชลซีที่เคยเป็นข่าวอยากได้โอนาน่าก่อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงไม่ละสายตาเช่นกัน สปอร์ตอิตาเลียนรายงานว่าอินเตอร์มิลานต้องการขีดเส้นตายในการย้ายทีมของโอนาน่าเอาไว้ในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ เพราะฉะนั้นจะเป็นการหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาแทนที่ได้ยากขึ้นนั่นเองครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับข้อเสนอแรกในการยื่นซื้อโอนาน่านะครับของมันต้องมี